ตอนเนี้ย
สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะจ๊ะ วันนี้กินข้าวต้ม
อืมทำไมได้ได้กุ้งเยอะจัง
ก็ตากเดี๋ยวมันจะหมดหม้อ นี่ก็ต้มทรงเครื่องนะนี่ไงดูใกล้ๆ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 ดู
เดี๋ยวก็หกหรอกเนี่ยกาแฟเนี่ย
กระดูกหมูกระดูกหมู ไม่ให้ตำหมดเลยไม่มันเหลือนิดนึง
หมดแล้วเหรอ
เหลือแต่ผักนิดๆหน่อยๆ วันนี้เจ๊ข้าวต้มนะครับตีห้ากว่าๆกี่โมงนะ ไอ้วันนี้วันที่อะไรเนี่ย
ยี่สิบสามนะ
วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเดือนสองจะเด้งเด้งเด้ง เอาพริกป่นนิดนึง
ระวังระวังมันปิว
โอเค
สตรอเบอรี่ยังเหลืออยู่นะลูก ในตู้เย็น
อะไร
แม่ลองกินอีกทีดิ
ทำไม
ว้าย
ต้มทรงเครื่อง ร้อนร้อนร้อน อืมเห็นไหมเป็นกระจกส่องได้ด้วย
ทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
นิดหน่อยนะ
จะปิดเทอมแล้ว
จบป หกแล้ว
จะจบป หกแล้วหาที่เรียนอยู่นะมหนึ่ง สอบให้ติด สอบติดเลี้ยงฉลอง สอบไม่ติดก็พาไปเลี้ยงฉลอง สอบติดก็พาไปเลี้ยงฉลองดีป่ะ <laughs> งง
เขาเลี้ยงทุกวันอยู่แล้ว ทำให้กินทุกวันอยู่ไหน
สอบติดพาไปกิน เหลาสอบไม่ติดพาไปกิน ยองยองเหลา
อยากกินยองยองเหลา
เอาวะ
ชื่อมันยาวกว่าดูเท่ ใช่ไหมลูก กดดันปะ
มีลุ้นมีลุ้น สงสัยมีเด็กอยู่ประมาณกี่ประเภทสามประเภทหรือสี่ประเภทนะ เก่งเลยคือไม่ต้องลุ้น ติดแน่นอน ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เด็กกลางๆหน่อยก็ มีลุ้นอ่าสามอย่าง เด็กที่แบบ หัวอ่อนเลยไม่ต้องลุ้นเลย
เขาไม่ได้หัวอ่อนเขาไม่มีความ เขาถนัดเรื่องอื่นแต่ละคนมันก็ถนัดต่าง
ไม่ถนัดวิชาการอ๋อ
อะไรนะลูก
ไม่ถนัดวิชาการ
แม่ว่าไม่รู้
ความสามารถไม่มี
อ้าว
อย่างนี้บ้านนี่อยู่ในเกรดไหนลูก
แต่ละคน
ห้า
ไม่ใช่มีสามมีสาม
ก็ห้าไง
ห้า ห้านี่แหละกลางๆ <laughs> มีลุ้น
ทำให้เต็มที่เนอะลุงเนาะในเวลา
ใช่
เวลาที่เหลือ
สอบติด เป็นเรื่องธรรมชาติ สอบไม่ติด ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> ใช่ไหมลูก เรื่องธรรมดา สอบติดดีใจ สอบไม่ติดเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา
รับไปได้ต้องร้องไห้
อืม ปกติ
อืม
ถ้าอยากจะดีใจก็อ่านหนังสือเยอะ
ต้องทำเทสบ่อยๆจะได้รู้ข้อสอบเยอะๆ
ๆอืม
ทำซ้ำ
แวบไปแวบมา ที่ว่าสิบสองขวบแล้ว ป้าก็ล่อไปห้าห้าแล้วเนี่ย ไม่ได้แหละ
ยี่สิบห้า
ถึงสี่ห้ายัง
สี่สิบสอง
สี่สอง
งงมาก
แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ผ่านไปสิบสองปี
มันจะเข้าไปได้ไง
ไม่ทำไม่ทำอะไรก็ได้
มันหลุดอ่ะ มันเป็นไร บางในมันจะหลุดเลย
มันเป็นแบบเนี้ย
มันยุ่งขึ้นมานิดนึง
มันบวมๆอ่ะ
รู้สึกว่า สรุปยังไงออนไลน์เนี่ย ที่ซื้อของออนไลน์อะ โอนเงินมายัง
สั่งเดี๋ยวตัวนี้ก็โทรไปทวงเลย
เนี่ย ไม่ต้องไปทวงเลยเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่ใช่คนผิดอยู่แล้ว เราไม่ใช่คนขายอยู่แล้วเราเป็นคนซื้อ
อ่าไม่ทวงมันมันไม่โอนเงินให้เราทำไง
ไม่ใช่ให้เฮียทวงเลยเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ต้องรับสายน้ำใจใครอยู่แล้วเพราะเราไม่ต้องเหมือนไม่เหมือนถ้าเป็นออนไลน์อ่ะ จะเฮียจะพูดยังไงเฮียก็พูดได้ ในแบบที่เฮียอยากพูดอ่ะ
พอแล้วไม่อยากไปด่ามัน
น้ำหมด
ถ้าโทรไปทวงเพียงแค่โทรไปทวงมันแค่นั้นแหละ
เพราะตั้ง ไม่อยากพูดกับคนไอ้อย่างนี้ไหม ถ้าหนูสั่งเสื้อสีขาวแล้วพี่ส่งเสื้อสีดำมาแล้วพี่บอกว่าให้หนูไปซื้อสีย้อมผ้า
มันบอกไปย้ำไง ไม่ได้ยินนะ มันบอกก็ได้ทำไมไม่ได้
มันยังไม่เข้าใจ เขาจะคืนของยังมีสิทธิ์เลย แต่ถ้าเขาบอกเราตั้งแต่แรกแล้วเขาว่านู่นนั่นนี่เราเรายังได้ตัดสินใจใช่ไหมล่ะ มันกลัวเราไม่เอาอ่ะ
อืม ที่ว่ามัน มันทำอย่างนี้ไม่ถูก
อืม
ผมก็ขายออนไลน์ คุณมัดมือชกลูกค้าเลย
อืม เรารอได้
เหมือนที่ร้านเราอ่ะถ้าไม่พอใจ คืนเงินได้
อืม
ผมก็มีทำแบบนี้ แต่เราให้ลูกค้าคืนเงิน แล้วก็มีบอกลูกค้า ส่วนใหญ่เราจะบอกลูกค้าก่อนว่ารับได้ไหม
บอกตลอด
เออ
ไม่มีไม่บอก
ไม่มีไม่บอก
แต่บางทีบอกในแชทไม่มีเบอร์ลูกค้าบอกในแชทบอกในอะไรแต่ลูกค้าไม่ได้อ่านแต่ส่วนมากก็จะคุยกันจนได้แต่มันน้อยคนนักที่จะคุยกันไม่ได้
อืม อืม ใช่ แต่เราก็มีเขียนลงไปว่า
อืม
ถ้าติดต่อเราจะติดต่อลูกค้าไม่ได้เราก็ส่ง
อืม
แต่นี่ไม่ได้พูดมันฟัง
อืม นี่เบอร์ก็มีไม่รู้จักกี่เบอร์
โอเคนะครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้กับน้องดีว่าหลบไปแล้วแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ